มะพร้าวปั่นมีนะ เอาอะไร อุดหนุนน้องเขาหน่อยเจ๊เดียวเจ๊แมวบ้านหนองโน เด้อช่วยกัน นะคะมี มีลูกชิ้นมีหมาล่าอ่ะเลือกซื้อกันไป
ใส่ของข่อยบ่เห็นนี่ เออมันกลับหลังบ่หันหลังเบิ่ง จักแล้วสิหันได้ นั่นของเจ้าจะไปเบิ่งทางหุ่นเบิ่ง ที่ของข่อยนี่ สองเจ็ดที่กันเลย
อ๋ออาสินางมาหันเนี่ยนางทำเมืองเลขบ่นี่ <laughs> โอ้ย
เราหันกลับหลังมันไม่เห็น
จำให้ได้เด้อของเจ้าของอันไหนนั่นน่ะ
มัน หันหลังกลับ หลังกลับสี พูดจะไปซ่องทางหุ่น หันหลังถูกกลับ
<laughs>
เห็นไหมล่ะ
พอบ่อันไหน
ค่ะทำบุญวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนะคะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะในงวดที่จะมาถึงนี้นะคะขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณลูกนะคะซึ่งอาอายุยังน้อยก็ต่อบุญเอาไว้นะคะเพื่อที่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะเวลาเราประสบความสำเร็จ
สายมู
เราก็มาขอพรตรงนี้นะคะเผื่อวันข้างหน้าเราได้เป็นผู้บริหารเป็นใหญ่เป็นโต เราก็มาขอพรตรงนี้สักวันหนึ่งเราก็กราบท่าน เมื่อเราประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการเรียนจบนะคะรับ ค่ะจกไหจกไหเด้อพี่น้องเด้อหลังโบสถ์หลังโบสถ์จกไห